รถหายากมาอีกแล้วนะครับ กับ Ducati Desert X นะครับ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เลขไมล์ ห้าพัน กิโล เข้าถ่ายของเหลว สองพันแปดร้อย กิโลมาแล้วด้วย ของแต่งจุใจโคตรๆ มาดูกันมา ชิลหน้านะครับ มีให้ของ Ducati นะครับ ที่ยึดโทรศัพท์ Evotech นะครับ แล้วก็การ์ดไฟหน้า Desert X นะครับ การ์ดแฮนด์ซ้ายขวา Barkbuster นะครับ การ์ดหม้อน้ำด้านใน Evotech ด้วย แล้วก็กันล้มแกนล้อหน้า Evotech นะครับ crash bar แบบเต็ม Hipco Baker นะครับ มีให้ครบๆเลยนี่ กระจก ซี อาร์ จี พร้อมขายึดไนท์ ซี เอ็น ซี นะครับ เพื่อนๆ กระสบงกระสบัดมีให้ครบๆเลย นี่ ทีเด็ดนะครับ เป็นท่อ เอช พี นะครับ Made in Italy ครบๆหล่อโคตรๆกระเป๋าซ้ายขวาพร้อมแหลกตรงรุ่น Hipco Baker นะครับกันล้มหลังรุ่นถึง Spoon ยกหลัง Evotech Performance นะครับ ยาง Pirelli ดอกเต็มๆนี่ ป้ายทะเบียนสวยนะ หนึ่ง สอง สามนี่ดูฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับตีนป่งตีนเป็ดมีให้ครบๆเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้เอาไปขี่หล่อๆได้เลย สวิตช์ก็ครบนะครับนี่อ่า ดูเลขไมล์กันหน่อยนี่โลโก้ Desert X หล่อจัด ห้าพัน กับ หกสิบสี่ กิโลนะครับ มากับสีขาว Star White Slick โอ้โหท่อลั่นมาก โอ้โห และใครถูกใจเจ้าคันนี้นะครับ จัดไป สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครมีรถสวยๆแบบนี้ต้องการขายส่งรูปรายละเอียดบอกมาหาแชมป์ได้เลย เรากับการรับซื้อถึงในบ้านสะดวกสบายเพื่อนๆสุดๆ สวัสดีครับ